จนวันนี้แม่ยังรู้สึกว่าเป็นความผิดของแม่นะ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณคงบอกแม่ทุกวันแหละนะ แต่วันนี้อีกครั้งหนึ่งต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศ จะบอกแม่ว่า
หนูรักแม่
เขารู้สึกผิด ว่าเป็นความผิดของเขา
มันไม่ใช่ความผิดของใครอะค่ะ ถ้าจะว่า มันเป็นความผิดของใครหนูอยากให้เป็นความผิดของหนูคนเดียวมากกว่า ที่ ครั้งหนึ่งหนู เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่เราทำไม่เป็น มันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแต่คุณแม่คือ อย่า ขอฝากเลยว่า ไม่ว่าใครก็ตามอย่าขอวิพากษ์วิจารณ์คุณแม่ ให้ลงที่ตัวหนูคนเดียว
ช่วงที่ผ่านมาอะไรที่เขาว่าเกี่ยวกับแม่ หน่อย ที่ทำให้เรา รู้สึกโอ้โห ทำไมต้องว่าแรงขนาดนี้มีไหม
มีค่ะ
อะไรครับ
ก็ เหตุการณ์ที่เอารูปคุณแม่ไปลงในโซเชียลแล้วก็ ในภาพวันเกิดของคุณแม่ค่ะแล้วบอกว่าคุณแม่กินเหล้าแล้วอยู่ดีก็บอกว่าติดเหล้า อย่างเงี้ยค่ะหนูรับไม่ได้
ความจริงแม่ไม่เป็นคนไม่ดื่มเหล้า
มัน
ครับ
ไม่ทานเลยค่ะไม่ดื่มไม่เป็นนะคะเหล้ากับเบียร์ทานไม่ได้
หนูรู้สึกว่ามัน
วันนั้นก็แต่ก่อนวันนั้นเป็นวันเกิดแต่มี
หนูรับไม่ได้อะ
ค่ะ
คนเอาแชมเปญมาก็เลยถ่ายรูปกับแชมเปญอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าแม่หนูอ่ะคือตัวอย่างที่ทำให้หนูทำไม่ดีในอดีตหนูเลยบอกว่า คือตรงนี้หนูรู้สึกหนูรับไม่ได้หนูเสียใจมาก
มันมีคำพูดที่ผมฟังและผมค่อนข้างจะช็อก น้ำเพชร ขายตัวโทษทีนะแม่นะ
ค่ะ
เป็นเด็กเสีย มีอะไรอีกนะ
เป็นเอเย่น
เอเย่นส่งเด็ก แล้วก็อีกมากมาย
มอมยาด้วยมอมยาผู้หญิงแล้วจับผู้หญิงส่งเสียอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าถ้าตัวหนูเลวขนาดนั้นหนูคงไม่มี
อะไรนะฮะ
จิตสำนึกที่จะไปประกวดอะค่ะ
คุณว่ามีคนต้องการจะ discredit เรา คือสร้างกระแสให้เป็นลบต่อเราหรือแค่เขาหมั่นไส้เฉยๆแล้วเขาก็เลยเขียนเรื่องขึ้นมาคุณว่ามันเป็นอะไรยัง
ในสตอรี่ที่ Instagram นั้นได้โพสต์ก็คือข้อความสุดท้ายที่เขาโพสต์คือ หนูโดนปลดแล้วเขาหมดหน้าที่แล้ว เขาทำทุกอย่างเพื่อให้หนูถูกปลดแล้ววันนี้มันเป็นวันที่หนูรู้สึกว่าหนูถูกปลดแล้วมันเป็นวันที่เหมือนเขาได้ชัยชนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาคือใคร
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเรื่องกระเป๋ากับรถหรูนี่มันยังไงน้ำเพชร
กระเป๋าเนี่ยเป็น เป็นร้านแบรนด์เนมที่ของรุ่นพี่ที่เอามาให้ช่วยโปรโมทใน Instagram ให้มาช่วยถือแล้วบอกว่าเนี่ยจากร้านรุ่นพี่นะอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องรถเนี่ย เมื่อก่อนหนูมีรถ2คันจริงค่ะ แต่มัน เมื่อเราซื้อรถคันใหม่มาแล้ว ก็คือคันที่ใช้ปัจจุบันแล้วก็ขายคันเก่าไปอะค่ะ แต่ก่อนที่จะขายไปก็อยากที่จะถ่ายรูปไว้ก่อน ผมว่ามันภาพพวกนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าค่ะ
สุดท้าย เขาต้องถามแทนคุณผู้ชม และถามต่อหน้าแม่ผมกล้าถามเพราะผมเชื่อว่าทั้งคู่จะต้องตอบความจริงแน่นอน สิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้ แม่คงไม่ทราบก็คือที่เขาต้องไปรับงานเพราะต้องดูแลแม่ เคยมีพลาดไหมน้ำเพชรที่เราต้องไปนอนกับใครเพราะว่าเขาจ้างไม่เคยมีคนเสนอไหม
ไม่เคยค่ะ คือถามว่าตรงเนี้ยถามได้ว่ามีคนเสนอไหมไม่ใช่แค่เวลานั้นค่ะทุกๆเวลามันมีคนที่ พูดถึงเสนอแบบนี้มาให้เราตลอด แต่หนูคิดว่าถ้าหนูรับ ชีวิตหนูคงไม่ต้องมานั่งลำบากแบบนี้ค่ะ
คืนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าวันที่เราถ่ายทำเนี่ยวันที่30กรกฎาคมเป็นวันพิเศษครับเพราะว่า วันที่30นี้เป็นวันเกิดของน้ำเพชร และคุณแม่หน่อยเนี่ย ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆที่เธอจัดเตรียมให้กับลูกสาว และบอกให้ทีมงานเซอร์ไพรส์ลูกสาวของเธอในคืนนี้ด้วย ทีมงานบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษที่แม่ขอพูดอะไรหน่อย
ก็บอกน้องมาตลอดบอกทุกวันแล้วค่ะ
ผมอยากฟังอีกสักครั้งครับ
บอกอีกทีนึงบอกอีกทีนึง
คือก็พูดอยู่ตลอดเวลาคือแม่รักน้องนะแม่รักลูกเงี้ยค่ะ
จะบอกวันนี้แม่เตรียมอะไรมาให้เราด้วยหรือเปล่า
โอ้เตรียมมาให้แม่ด้วย
นี่ อันนี้แม่เตรียมให้น้ำเพชร สักหน่อยแม่นำแม่ ร้องนำก่อนเดี๋ยวผมร้องตาม ฟัง
อยากจะอวยพรด้วย
อวยพรก่อน
ขอวันนี้เป็นวันเกิดของลูกนะ ต่อไปเนี้ย แม่ขอ ให้ลูก ใช้ชีวิต ให้ระวังมากขึ้นแล้วก็ให้เป็นคนดีของแม่แบบนี้ตลอดไปถึงใครจะว่าลูกยังไงแม่ก็ภูมิใจในตัวลูก และแม่รักลูกมากขอให้หนูมีความสุข
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ส่วนน้ำเพชรเองก็บอกกับเราแหละครับว่าการมาออกรายการในครั้งนี้พร้อมกับคุณแม่นั้นเธอได้เตรียมอะไรพิเศษให้กับแม่หน่อยเช่นเดียวกัน ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
22 ค่ะ
22
หนูก็มีอะไรจะให้คุณแม่เหมือนกัน
อะไรเอ่ยวันนี้
เป็นวันที่ คุณแม่ต้องเจ็บที่สุด ที่ ให้กำเนิดหนูแม่ หนูขอบคุณคุณแม่
ต้องเจ็บ
หนูก็มีอะไรจะให้คุณแม่แล้วก็อยากกราบแม่ตรงนี้ด้วย
แค่หนูเป็นคนดีแม่ก็พอแล้วลูก
ค่ะ
So baby, are you with me? Oh, maybe, baby, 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 we can work this out.
น้ำเพชรผมถามหน่อยว่าตอนที่แถลงข่าวเนี่ยคุณได้โชว์ภาพของผู้เข้าประกวดอีกท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนเนี่ยผมก็เลยจะถามว่ามันเพราะอะไรถึงตัดสินใจทำแบบนั้น แล้วทำไมวันนี้ไม่สวมมงกุฎ
คือ
คุณเก็บไว้แล้วคุณกล้าสวม ถามตรงๆว่าที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ยมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยชักใยเกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวคุณหรือเปล่า